สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง Champ พาม่วน เราจะพาไปซื้อหมัดสายฟ้ากันนะครับ ราคาห้าแสนบาทนะครับ อยู่เกาะเมฆนะครับ ไปกันเลย เงินพร้อมนะครับ อยู่หลังหินนะครับ นี่นะครับที่ขายหมัดสายฟ้า ราคาห้าแสนบาทนะครับ ได้แล้วนะครับ เท่ไหมครับ ท่านผู้ชมคนไหนอยากได้ดูคลิปนี้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แถม
雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。